ไปนะคะ ทำแจ่วบองนะคะ วันนี้ มีตะไคร้นะคะ หอมรัวๆ เลยค่ะ หอมรัวๆ เลยนะคะ ลงมือทำเองค่ะ ทำเองเลย เด้อพี่น้องเด้อ หลังจากคั่วสุกแล้วหอมๆ นะคะ ปล่อยให้เย็นจักหน่อย เราก็ตักออกนะคะเนาะ ตักออกค่ะ ตักออกก็ตากให้มันเย็นอีกทีหนึ่งนะคะ ปั่นนะคะ ปั่นหอมกระเทียมแล้วนะคะ สุดท้ายตัวนี้เหลืออยู่ หอมแดงนะคะ หอมแดงกับกระเทียมนะคะ นี่จะเริ่มปั่นแล้วนะคะ หอมกระเทียมนี่จะปั่นไม่นานนะคะ ไม่ให้มันเละนะคะ ให้มันพอดีเคี้ยวกรุบๆ นะคะ พอดีเคี้ยวกรุบๆ ค่ะ โชคดี นี่ค่ะ นะคะ หอมกระเทียม เราจะปั่นพอดีเคี้ยวกรึบๆ แบบนี้นะคะ นี่คือปั่นใบมะกรูดนะคะ ใส่รัดเอวนะคะ พอปวดเอวค่ะ ขาวๆ นี่กระเทียมหอมนะคะ ก็ใส่ใบมะกรูดเข้าไปแล้วนะคะ มีพริกนะคะ เอาพริกลงตอนนี้ ตั้งขีดทุกอันนะคะ ลงพริก ถลุงก่อน มันได้ไหม มันได้หรือเปล่านะคะ อันนี้เราจะทำเป็นเผ็ดน้อยนะคะ แล้วก็ตักออกไป ตักออกไปนะคะ ถ้าเผ็ดน้อย ถ้าไม่พอเราก็ ทุกอย่างตั้งขีดหมดนะคะ อันนี้ตัวนี้จะเป็นเผ็ดน้อยนะคะ เผ็ดน้อย แล้วถ้าเผ็ดมากเราก็จะเพิ่มเข้าไปอีก นี่เราดูแล้วตัวนี้ พอเราชั่งมาแล้วจะยังไม่พอนะคะ อันนี้คือใบมะกรูดนะคะ ใส่ให้หมดเลย เพราะว่าเราทำมาเราจะรู้นะคะ เราตั้งขีดเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นอันว่าเสร็จวิธีการชงนะคะ ต่อไปเป็นวิธีการคลุกนะคะ ค่ะ คลุกนี้ต้องใช้ตัวเอง อันนี้คือเผ็ดน้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะชิมดูรสเดียวกัน เราก็จะมาเพิ่มพริกอีกค่ะ นะคะ มันจะเข้ากันแบบนี้เลย หน้าตาน่ากินมาก อันนี้เผ็ดน้อยนะคะ เราก็จะไปตำอีกนะคะเนี่ย นี่ยังไม่ถือว่า เราไปตำแล้วก็ไปคั่วอีกนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ตัวนี้เราไม่เอากะละมังใหญ่ เรากะละมังตัวนี้เพราะเราทำชุดรองนะคะ ไม่ได้ทำชุดใหญ่สุด ให้ทำขายไปให้มันสดๆ เพราะเราไม่ได้ใส่อะไรทั้งสิ้นนะคะ ไม่ใส่สารกันบูด ไม่ได้ใส่นะคะ น่ากินมากนะคะ ก็แตะชิมด้วย ค่ะ โอเคนะคะ หลังจากที่เราทำทุกอย่างเสร็จแล้ว เราก็เอามาคั่วอีกแบบนี้นะคะ ตำก็ตำแล้ว โขลกก็โขลกแล้วนะคะ โขลกแล้วมาคั่วแบบนี้นะคะ คั่วให้มันสุก คั่วนานแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ขั้นตอน อันนี้เผ็ดนะคะ อันนี้เผ็ด เผ็ดกลางนะคะ ตัวนี้เผ็ดกลาง เผ็ดน้อย เผ็ดน้อยคั่วไปก่อนแล้วนะคะ อันนี้เผ็ดกลาง ของเราสุกทุกขั้นตอนค่ะ สุกทุกขั้นตอนเลยนะคะ อร่อย อร่อยรัวๆ ค่ะ อร่อยรัวๆ เขาทำแบบทำกินเองนะคะ มีลูกค้าส่งไปต่างจังหวัดเยอะนะคะ ล็อตนี้ก็จะส่งต่างจังหวัดส่วนมากนะคะเนี่ย พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมานะคะ วรดาขายในราคาย่อมเยานะคะ ไม่ได้ขายราคาสูงนะคะ ลองชิมรสชาติของวรดาดูได้นะคะ การันตีได้ว่าแซ่บนะคะ แซ่บ แซ่บจริงๆ นะคะ วันนี้วรดาทำแจ่วบองนะคะ ชุดใส่สบายๆ นะคะ เสื้อบักกะแหล่งนะคะ หลังจากที่ทำแจ่วบองแล้วก็ไปอาบน้ำมาบรรจุแจ่วบองเสร็จแล้วนะคะ วรดาจะมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องแจ่วบองสุกทุกขั้นตอนของวรดานะคะ จะนำเสนอให้ท่านเป็นแต่ละรายการแต่ละราคานะคะ หากท่านสนใจอยากซื้อไปกินไปชิมก็ทักมาได้นะคะ กระปุกนี้นะคะ กระปุกนี้เบ็ดเสร็จเผ็ดกลางนะคะ แบบนี้นะคะ 180 กรัมนะคะ 180 กรัม วรดาขายกระปุกนี้นะคะ 69 บาทแค่นั้นนะคะ ส่งฟรีนะคะ กระปุกสวย ตกไม่แตกกระแทกไม่ซึมนะคะ อันนี้นะคะ กระปุกละ 69 บาทนะคะ 69 บาท ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ สินค้าของเรามีเยอะนะคะ วรดาทำวันนี้ แต่ล็อตนี้ก็จะส่งไปต่างจังหวัดประมาณอยู่ 16 กระปุกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้คือ 69 บาท ส่งฟรีนะคะ 69 บาทส่งฟรีนะคะ สินค้าของเราเนี่ยนะคะ 69 บาทส่งฟรีนะคะ กระปุกของเราจะมีอยู่ทั้งหมด 3 เซตราคาเดียวกัน แบบนี้ก็ปริมาณเท่ากันนะคะ 69 บาทเหมือนกันนะคะ 69 บาทเหมือนกันนะคะ ส่งฟรีเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเดินทางไกลวรดาจะส่งตัวนี้ให้นะคะ เพราะกระปุกตัวนี้ตกไม่แตกกระแทกไม่ซึมนะคะ แน่นหนาดีนะคะ แต่ถ้าขายหน้าร้านลูกค้าจะเอาแบบนี้นะคะ แล้วแต่ที่ท่านชอบ แต่แบบนี้ก็ส่ง แต่ส่วนมากวรดาจะส่งกระปุกนี้ปริมาณเท่ากันนะคะ แล้วก็ถ้าขายหน้าร้านก็มีตลับแบบนี้ด้วยนะคะ ปริมาณเท่ากันนะคะ นี่ค่ะ ตลับเราจะมีอยู่สองรุ่นนะคะ แต่รุ่นนี้หมดไปแล้วนะคะ เหลือไม่เท่าไหร่แต่รุ่นนี้นะคะ บางคนแม่ๆ ท่านก็ชอบตลับ แต่ตลับตัวนี้มีโอกาสแตกนะคะ ไปเดินทางไกลก็มีโอกาสแตกซึมนะคะ แต่ตัวนี้ชัดเจนชัวร์นะคะ เพียง 69 บาทส่งฟรีนะคะ อันนี้ 180 กรัม วรดาบรรจุเต็มเปี้ยเลยนะคะ อันนี้นะคะ วรดาทำเองทุกขั้นตอนนะคะ วันนี้ทำใหม่ๆ สดๆ เลยนะคะ นี่ค่ะ เยอะนะคะ บรรจุรุ่นนี้ก็จะส่งพรุ่งนี้นะคะ อันนี้ส่งพรุ่งนี้นะคะ ส่งพรุ่งนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วจะมามีเซตนี้อีกนะคะ เซตนี้ 29 บาท ส่งฟรีเหมือนกันนะคะ วรดาไม่ขาย 39 นะคะ ขายเพียง 29 บาท อร่อยสุกทุกขั้นตอนนะคะ มีกระปุกสองรุ่นเหมือนกัน อันนี้กระปุกสามารถแตกได้แต่กันซึมอยู่นะคะ แต่วรดาถ้าส่งทางไกลจะใช้กระปุกตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ สติกเกอร์ตัวนี้เป็นสติกเกอร์เผ็ดน้อยนะคะ สติกเกอร์กลมตัวนี้เป็นสติกเกอร์เผ็ดกลางนะคะ เผ็ดกลางไม่ใช่ว่าเผ็ดจนกินไม่ได้นะคะ วรดาจะทำให้พอกินนะคะ นี่ค่ะ อันนี้กระปุกละ 29 บาทนะคะ ส่งฟรีนะคะ อันนี้วรดารวบรวมราคาให้เลยนะคะ ท่านจะเอาคะกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ กระปุกละ 29 บาท ส่งฟรีนะคะ ตัวนี้บรรจุเต็มเปี้ยนะคะ 90 กรัมนะคะ ตัวนี้นะคะ รับรองสินค้าของวรดาเก็บไว้ได้นอกตู้เย็น 2 อาทิตย์สบายมากเลยนะคะ ถ้าในตู้เย็น 3 เดือน แน่นอนชัดเจน เพราะสินค้าของเราไม่ได้ใส่สารกันบูดใดๆทั้งสิ้นนะคะ สุกทุกขั้นตอนนะคะ แล้วก็มารุ่นนี้อีกนะคะ ตัวนี้ 320 กรัมนะคะ วรดาขายเพียง 100 บาทส่งฟรีนะคะ 100 บาทส่งฟรีนะคะ 100 บาทส่งฟรี 320 กรัมนะคะ 320 กรัม 100 บาทส่งฟรีนะคะ อันนี้เผ็ดกลางนะคะ ตัวนี้เผ็ดกลางนะคะ นี่เผ็ดน้อยนะคะ สติกเกอร์แดงตัวนี้นะคะ 320 กรัม ไม่รวมภาชนะนะคะ ไม่รวมภาชนะนะคะ ตัวนี้นะคะ 100 บาทส่งฟรีนะคะ 100 บาทส่งฟรีนะคะ ตัวนี้นะคะ 100 บาทส่งฟรีนะคะ นี่ค่ะ ท่านจะเอาเผ็ดน้อย เผ็ดกลางได้เลยนะคะ 320 กรัมนะคะ ตัวนี้นะคะ โอเค ท่านจะมาแบบครึ่งกิโลนี้ก็โอเค อันนี้มีอยู่ครึ่งกิโล ไม่รวมภาชนะนะคะ 150 บาทส่งฟรีนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ลองเอาไปกินไปชิมนะคะ ของวรดารับรองค่ะ ถูกหลักอนามัยแน่นอน สุกทุกขั้นตอนทำ ไม่ได้สั่งซื้อใครมานะคะ ไม่ได้สั่งมาจัดโปรนะคะ แต่เราทำเองขายเองนะคะ หากท่านใดสนใจทักมานะคะ รุ่นนี้พอดีกินเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เยอะมาก วรดาจะส่งวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็ตั้งไว้ก่อน พรุ่งนี้ถึงจะแพ็คนะคะ วรดาขึ้นจากตลาดมา 11 โมงเพิ่งจะเสร็จนี้แหละค่ะ นี่ก็เกือบ 3 ทุ่มแล้วนะคะ เพิ่งจะเสร็จ โอเคนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจทักนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายแน่นอน พร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เห็นไหมคะ สินค้าของเรานี่นะคะ นี่ค่ะ โอเคนะคะ สินค้าของเรา สินค้าของวรดามีแน่นอนตามนี้นะคะ ชัดเจนนะคะ วรดาไม่ได้โกหกนะคะ มีแน่นอน นี่ค่ะ จะเอาไปส่งเลยนะคะ ด่วนเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริง ตามนี้นะคะ ทุกท่าน ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ สินค้ามีพร้อมขาย พร้อมส่งให้ท่านแน่นอนนะคะ แพ็กเกจตกไม่แตกกระแทกไม่ซึมนะคะ ทำอย่างประณีตนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ขอบคุณค่ะ แจ่วบอง เสร็จแล้วรัวๆ นะคะ